ข้อ สามสิบหก กระจกที่ใช้ตกแต่งตามร้านค้าเพื่อช่วยให้ร้านค้าดูกว้างมากขึ้น เป็นกระจกชนิดใด ข้อหนึ่ง กระจกเงาระนาบ ข้อสอง กระจกใส ข้อสาม กระจกเงาเว้า ข้อสี่ กระจกนูน อ่ะ เขาถามใช่ไหมว่ากระจกที่เราเห็นแต่งตามพวกร้านค้าที่มันใสๆเนี่ย เขาใช้กระจกอะไรแต่งร้าน ข้อหนึ่ง กระจกเงาระนาบ กระจกเงาระนาบคืออะไร ก็คือกระจกเงาที่เราใช้ส่องแต่งตัวทุกวันถูกไหม ก็คือสะท้อนเงาตัวเราเฉยๆ ส่วนทีนี้พี่ยังไม่ตอบพี่ให้น้องอ่านทุกอันก่อน กระจกเงากระจกใส กระจกใสนี่ไม่อะไรเลยใช่ไหม ก็คือกระจกที่ทำหน้าที่แบบเหมือนมองผ่านเป็นกระจกของร้านธรรมดา ส่วนข้อสาม กระจกเงาเว้า กระจกเงาเว้าก็คือเหมือนเป็นกระจกเว้าอย่างนี้ เว้าลงมาอย่างนี้ถูกไหมคะ แล้วเวลามันสะท้อนออกไปอ่ะ กระจกเงาเว้าทำหน้าที่รวมแสงหรือกระจายแสงนะอ่ะกระจกเงาเว้าทำหน้าที่รวมแสงถูกปะ รวมแสงปุ๊บมันก็เหมือนทำให้มันดูวัตถุดูเล็กลง ส่วนกระส่วนกระจกเงานูนก็ทำที่กระจายแสง ซึ่งทั้งสี่สองอย่างเนี้ยไม่มีใครใช้ในการทำร้านค้าถูกไหม เพราะว่ารูปร่างมันจะประหลาดนิดนึง แล้วเวลาน้องส่องเนี้ย น้องจะไม่ได้เห็นหน้าตัวเองแบบปกติอ่ะ มันจะแบบผิดมุมอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้ในการแต่งร้านเนี่ย ถ้าเป็นกระจกใสเฉยๆเนี่ยเขาใช้แต่งเยอะแยะเลย แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยให้ดูกว้างขึ้น เพราะว่ามันก็เป็นแค่กระจกเฉยๆที่มองเหมือนมองผ่านได้อย่างนี้ถูกปะแต่ที่เขาใช้ในการแต่งให้มันกว้างขึ้นเนี่ย เขาใช้กระจกเงาระระนาบธรรมดานี่แหละ ใช้เกี่ยวกับพวกหลักของการสะท้อนทำให้ดู เอ๊ะทำไมดูสะท้อนแล้วดูห้องใหญ่ขึ้นทั้งที่ห้องมันก็เล็กเท่าเดิมถูกไหม พยายามติดไว้ตามมุมต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อความสวยงามแล้วก็ทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้น ฉะนั้นข้อนี้กระจกที่เขาใช้ในการปรับตกแต่งร้านเนี่ยให้ดูกว้างขึ้น เขาใช้ลักษณะของกระจกเงาระนาบทั่วไปนั่นเองนะ ไม่ใช่ใช้กระจกเงา นูนหรือว่าเงาเว้านะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะ